ทุกคนคะก็จะบอกว่านะใครสนใจชานุปก้าวนะคะอยากให้มีติดบ้านอยากให้ลองเอาไว้ให้ลูกกินไม่ต้องถามว่าเป็นโรคอะไรแล้วค่อยกินไม่ต้องถามว่าโรคนี้กินได้ไหมโรคนั้นกินได้ไหมทุกคนคะสมุนไพรอะคะ่ะที่มันเป็นสมุนไพรบ้านๆที่มันเป็นสมุนไพรแค่ดูแลเลือด ดูแลน้ำเลือดน้ำเหลืองมันเป็นแค่สมุนไพรที่แบบทําให้สมดุลร่างกายเราอ่ะเป็นปกติเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องถามว่ากินได้ไหมมันกินได้ทุกคนนั่นแหละค่ะนะคะเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะธาตุเบาบางคนอาจจะธาตุหนักบางคนกินแล้วท้องเสียในช่วงแรกๆบางคนกินแล้วไม่ถ่ายในช่วงแรกๆมันเป็นเรื่องปกติเลยค่ะทาอร,ร่างกายมนุษย์ไม่เหมือนกันร่างกายคุณกับร่างกายครูไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะต้องออกมารูปแบบเดียวกันไหมไม่ใช่ค่ะบางคนกินแล้วถ่ายท้องดีมากเลยวันละสามรอบ บางคนกินแล้วท้องอืดประสามวันแต่คุณจะไม่อืดอัดแต่ถึงแม้จะถ่ายท้องคุณจะไม่รู้สึกเพลียเลยเขาจะไปทําให้ร่างกายของคุณมันเกิดสมดุลก่อนทําความรู้จักอะคะ่ะหลังจากนั้นทุกคนกินเข้าไปแล้วคุณจะรู้สึกว่านอนหลับสบายอะไรแบบนี้ค่ะนะคะแล้วที่เห็นได้ชัดสุดนะคะที่ครูเห็นได้ชัดสุดนะสําหรับตัวครูเองเนาะครูเคยเป็นไมเกรนทุกคนเวลาเป็นไมเกรนอ่ะมันจะปวดหัวแล้วมันจะอาเจียนคนเป็นไมเกรนนะทุกคนมันเหมือน นรกอยู่ในตัวเราอะค่ะมันทรมานนะคะเวลาเป็นไมเกรนน่มันจะปวดมากทุกคนพาลาเอาไม่อยู่ซาร่าพาลายาเก็บปวดเอาไม่อยู่ต้องกินยาไมเกรนโดยเฉพาะแล้วเวลามันปวดมากๆนะมันปวดลงไหลทุกคนมันปวดแล้วมันปวดแบบนะคนเป็นไมเกรนจะรู้ดีทรมานอะทุกคนเชื่อไหมเดี๋ยวนี้ครูไม่รู้จักคําว่าปวดหัวเลยทุกคนครูไม่รู้จักคําว่าปวดหัวเลย เขาไม่รู้จักเาาําว่าปวดหัวปวดหัว,วเนี่ยไม่รู้จักเลยมันก็มีบ้างตอนแดดร้อนๆที่มันก็แบบเอ้ยเราดูโทรศัพท์เยอะใช้สายตาเยอะมันก็ส่งผลต่ออันนี้เป็นปกตินะฮะทาไมหมอมาขายทําไมหมอปุ้มมาขายทําไมพยาบาลพี่เพนพยาบาลป้าป๊พยาบาลอีกเป็นสิบมาขายทําไมคนที่เขามีความรู้ด้านสมุนไพรเขามีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์อะทุกคนที่เขาแบบอยู่ในอ้นตผูดไม่ได้ ทุกคนข่ถ้านะมันไม่ดีมันเป็นอันตรายออยอไม่ออกให้เราหรอกคะ่ะอันดับแรกก่อนเลยนะอันดับแรกก่อนเลยสองฮาลานไม่เอาตัวเองมาการันตีให้คุณรู้ไหมฮาลานเนี่ยเนียเน้ยบเฮียบเฮียบมากกว่าจะได้หาลานชุดอีชั้นตรวจหนึ่งปีทุกคนไม่ใช่สมุนไพรใดก็ได้ฮาลานนะคะ สมุนไพได้ฮารานยากที่สุดอีฉันก็ไม่รู้อ่ะอีฉันจะขอ,อกระดิ่งเบอร์ไหนอะค่ะทุกคนคะคุณจะไปตรวจอะไรร้อยแปดพันเก้าอีฉันไม่รู้อีฉันรู้มาแค่ว่าการได้ฮารานแล้วเป็นตัวสมุนไพรยากสุดค่ะแล้วชาฉันดียังไงก็มันเป็นสมุนไพรเนี่ยมันมีเชือกเห็นไหมเห็นไหมเชือกกับเนี่ยทํามาจากเยื่อใบหม่อนดูนะชงสองรอบ น้ำร้อมได้สองรอบนู่นนี่ใครรักสุขภาพก็กินไปนะดีกว่าไปป่วยแล้วค่อยกินกินตอนนี้เพื่อดูแลหรือบางคนป่วยแล้วกินเพื่อไม่ให้หนึ่งไม่ได้จะได้ไม่ต้องตายไวสองจะได้ไม่ต้องทรมานจะได้ดูแลเฮ้ยบางคนฟลุกฟลุกไปฟลุกฟกมากินไปกินมาเอา้าหายอย่างนี้แบบหนึ่งนะคะแก้วที่สองนะใบเตยหอมมาก ฟินมากแก้วที่สองนะคะหลายคนจะชอบแก้วแรกเพราะมันจี๊ดจัอาดฟี๊ดเฟี้ยวอะไรเงี้ยแต่แก้วที่สองนะมันจะได้กลิ่นแบบใบเตยหอมมากทุกคนแล้วครูเป็นคนชอบกินน้ำใบเตยนะคะอ,อร่อยนะ